สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรอวิวม,มีสุตังอิกังสัมยังภะคะวาสาเกสุวิหารติกาปิลาวาตุสมิงมหาวนิมาตาภิกขุสังคีนะสาติงปัญจมาติหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัส ah สะหิจโลกะทา่าตูหิทเววทวตา เยภูเยนสานิปติตาหุนติภควันตังทัศนายภิกขูสั่งกันจาอาตะโคจตุนนางสุทาวาสกาหิกานางเทวานังอิตาทะหูสีายังคูภควาสักีสุยหรติกาปิลาวทุสมิงว่าหาวเนมหตาภิกขูสั่งเคนา สัาธิงปัญจมัเตหิพิโุสเตหิสัพเพหิวาลันเตหิทัสสะหิจลูกาทัตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปติตาหุนตีภะคะวันตังทัสสัญญาพิโุสังกันจะยันนุนัมยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปัสังกรรมยามะโอปัสังกรรมิตวะภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะ ทาทาภาเสยามาตีอาทภูตาทิวตาเสยทาปีมามะพาลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาริยาปัสสาริตังวาพาหังสัมมินเชยยปีวามีวาสุทธาวสีสุทีวิสุอาตระหิตาภาควะโตโอระโตปาตุระหังสุ อาตะคูตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตวายิกมันตังอาทังสุิกมันตังติตาโคูอีกาธิวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมมาโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหอีมังธรรมะสมมายังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังขันติอาตะคูอปราชิธวตาภะควโตสันติเก มังคาทั้งอภัสิ์ตาตราพิขาวสมาตหังสุจิตังอาตโนุชุกมากลงสุสารทิวเนตานิคาหิตาวอินทริยานิรักขันติปันทิตาภิ อาตะคูอะปราถิวตาคาคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอะาสีเศตวาคีรังศีตวาปรีคังอินทะคีรังอุหัจมะมีชาเติจรันติสุทาวิสมาลา จักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาตีอาตะคุอปราทิวตาภควโตสันติเกีมังคาทังอภาสี์เยเกจิพุทธังสรนังหตตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิงปะฮายามนุสังทีหังเทวกายังบริบูรณสันติติ อาตะคูภะเขวะพีคูอามันติสิเยปุเยนาภีเขวีทัสสุสุโลกธาตุสุทีวตาสันนิปาติตาหนติตถาคตังทัสนายาพีคูสังกัรจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงติตมาธานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธตีสัมปิภควันตานังอิตา p รมาเยว่เทวตาสันนิปติตาหิสุเสยธาปิไมยหังอิตารหิอีปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามาณนาอรหันตสัมมาสัมพุทธตีสัมปิภควันตานาอิตา p รมาเยว่เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมยหังอิตารหิ อาจิกิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทริสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาทุกังมานาสิกาถาโรธาคาลิสามีติเอวัมพันเติโคเตพิโคพะขวโตปัจจสโสุภะขวัยตาทธวุตร สิลูกะมนุกษสามิยัตภูมะตาทัสสิตาเยสิตาคิริคาภรังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหวาสันเลีนาโลมหังสาภิสัมภูโนโอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนามานามะนาวิลาวิโยปัญจยะปัญจ สติยะตวาวณิกาปิละวัฒวิตตุอามันติยิสัทธาสาวกีสาวเสนรัเลเทวกายาพิกันตาตีวิชานาทพิขโบติจอาตัปมะกะรุงสุตวาพุทตสสะสาสนังเตสัมปะตุระหูยานังอามนุสานาทเสนนางอาภิกิสัตตมัทคุสหัสังอาทัสตาลิงสตังอิกิสหัสัน นางอมนุษย์นมัทะสูงอัปิกิันตมัทะคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสาพังอภิญญายาววิคิตวานะจาคุมาตะตอามันตะหิสัทธาสาวเกสาสเรเตเทวกายาภิกันตเทวิชานาทะพิกวเยวหังกิตะยิมิคิราหิอนุปุภส สัตตสหัสสวยักขาภูมิมากาปิแล้วว่าติมันโตธูติมันโตวนนวันโตยสาสิโณ โมทมานาภิกษามุงภิกขุนังสมิติวะนางชาสหัสหายมาวตายากฆาณานาตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยาสัสินโมทัมนาภิกษามุงภิกขุนังสมิติวะนางชาตาคิราติสหัสหายฆาณานาตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสินโมทนามาภิกษามุงภิกขุนังสมิ ว่านางอิจิติสุรสสสะหาสะยาคานานตะวันิโนอิติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทมานาภิกขามุงภิกขูนังสังมิติ์ว่นางวิสามิตาปัญจสตายาคานานตะวันิโนอิติมันโตชูติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมเทา กามุงพีคู่นังสมิติงว่านางภูมิพิโรราชคาหิกเวปุลัสานิเวสนางพีโยนังสตาสหัสังอยาก่านังปยิรูปัสติภูมิพิโรราชคาหิกโซปะคาสมิติงว่านังปุริมันจะที่สร้างราชาทตาลาโทปัาสติคันทับผ่านังอทิปฏิมหาราชา ยาสัสิโสปุตตาปิตสภะพาหโวอินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมธมานาอาภิกามุงภิกขุนางสมิติวานังทาขีนันจะาที่สร้างราชาวินดุลบะหูตาปัสสะสติภุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิ ตาสะภะหูอินทนามะมหาผลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสินโนมูทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติว่านางปาชิมันจาที่สร้างราชาวิรูปโคูปัสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสัสสโสปุตตาปิตาสะภาหูอินทนามะมหาผลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสินโนโมทามนาภพิกาโมภิกขุนางสมิติงวะนางอุตตรันชาที่สร้างราชากุเวโรตัปัสสะสติยาขานางอธทิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตาสภะหโวอินทนามามหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสินโนโมธามนาอภพิกา มูพิกูนังสมิธติงว่านัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนาวิรุฬหะโกปัจฉิมีนาวิโรปะโกภุเวโรอุตตรังทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัถธรรมะนาอาจถังสุวรรณิกาปิลาวะทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทธามายากูเทนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสา หาจันทาโนกามาสีทูจะกินนูคันทูนิคันทูจปนาทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาลติมาตลี จิตเสโนจักขันาภูนะรูราชาชนนสะพูอาคูปัญจาสิโคเจวเดมพรรูสุริยวัชชะเตจันยีเจราชาโนขันทภะสหราชุพิโมทนามาภิกามุงิิคูนังสมิติงวะนังทากูนาภาษานาคาเวซาลาสหตัชกากัมภลาสตระราคูปายาคาสหายาติพิยมนา ทัตารัตถาจักุณกขายาสสิโนเอราวันูมหานาคสุปาคสมิติวะนังเยนาขาราชีสหสหรันติทิพาทิชาปาคีริสุทจักคุเวหาัสาเตวานามชาปตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามัอาภัยันทตาขคาราชานามาสี สุปันนาโตเคมะมะกาสิพูทโทสันนาหิวาชิอุปวาหยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสิพูททางชิตาวชิระหาเทนะสมุทางอสุราสิตาพาทโรวาสวัสเซเตอิทิมันโตชุยัสสิโนกาลกัญชามหิมหาภิสมาอสุราธานเวคสาปะ เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราทนามุจิสหะสตัญจะผลิปุตตะนางสัพเพวิโรจะนามกา สันในยะหิตตวะพระริงเซนังดาหหพัทธมุปาขมูลสมโยธานิพัทธันเตภกคูนางสมินิงวรันางอาปูจะเทวะปัทวีจตีโชวาโยตทาขามุวารุณาวารุณาเทวาสโมจายาสัสสาสาหามิตากรุณากายกาอากูเทวายาสสิน ทัศตทัศทากายาสัพเทนานตตะวนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนวันโตยะสัสสินโนโมทมานาภิกามุกิคูนางสัมิติวนางเวนทูจะเทวาสห a ี i จะอาสมาจะทูเวยมะจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูภุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูภุรักขิตา นาคตานิปุระคิตาวาคูมันทวลาหกาวัสุนังวาสาวุเศรษฐุโสโกปะคาปุรินทะโททเสตเถทัสตากายาสัพเพนานาตวานิโนุอิทิมันโตชุติมันโตบันนวันโตยะสสิโนโมทะ อภิกรรมูภิกูนางสมิติงวนังอทาคูสหภูเทวาชลมาคีสิคาริวะอริทักาจโรชาจาุมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมะจาจุตาจาเนชกาสุเยเยรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสติทัสทากายาสภพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสินุโมทมานาภิกขามูภิกขุนางสมิตรินว่านางสมานามหาสมานามนุสามนุษสุตมา ขีธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาท้าคูหารยุเทวาเยจโลหิตตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทเสตทัสตากายาสพเพนานาตาวันิโนอิติมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติวะนางสุกากรุมมานุราคู โูเวคันาซาสาฮาอาทาคะอุทาตะคัยฮาปาโมคาคูเทวาวิจักขนาสัทธรรมตาหาราคาชามิสกาจายาสัสสินธนยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวัสติทสิตทิสศทากายาสภเพนานาตตะวันนิโนอิทิมันโต ชูติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมธมานาอภิกามโมภิกขูนางสมิติงวานังเขนิยาตุสิตายามากัตถกาจายะสัสิโนสังคิตตกาลามสีธาชูตินามาจาราสาวนิมมานราติโนอาคูอาทาคูปารณิมิตาทสเติทสตากายาสัพภีนันตวันนิโน วันอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทามนะภิกกรรมมุกติคูนางสมิติงว่านางสถิตสถิตเตเิวันนิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันวาเยนาอาคันชุเยจันเย สาธิสาสหะปวุธชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวะทักโขมีฆาตตารังนาคังจันทังว่าอาสิตาติตังสุพรมหามาปรมัตโตจะปุตาอิทิมาโตสาหะสันนังกุมารติโสจะโสปาฆาสามิติงวานางสหะสุพรมหามโลกานางมห้าพรหมะ มาพิเตทิอุปปันโนอุชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสโสทัสิตาอิสราอาคุปจิกวาสวัติโนเตสั่จามาชโตอาคาฮาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินทิทีเวสพระมังเกมารเสนาอภิกามิ อาสกันนาหาสามันทิยังอิทักกันนะหาธาพันธะธาราคีนาพันธะมาวัตถุสมันตาปริวารีธรรมาวุโมนจิตาโกจินังอิติอาธามหาสีโนกันนะหาสีนัง อาปสัยปานินาตาลามหาจัสรังกะตวานาเพราวังยาตาปาหุสะโกเมโคฐนยันโตสาวิชุโกตะหาโสปัจจุทาวติสังคุโตอาโสยังวสิตันจัสรังภัปหินญายววิกิตาวานาจักขุมา ตัตโตอามันติสัทสวาเกสาสนนรเตมาระเสนาภิกขันตาเตวิชานาทพิกโวตจาตาปมักรุสุตตะว่าพุทธัสสะสนนังวีตราเคหิปักกามุนิสร้างโลมันปิอินชายุงสัพเพวิชิตสังขามายะภะ พยาติตายสัสินโมทันติสหภูเตหิสาวกาติชนะสุตติสิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริธิติมาธิติโชจรยสิทธิไมหิมหาคุณาปริมิตาปุญญาทิการาสสะพันตารายนิวารณาสัมมทัสสะภาคาวตัวรหัตตุสัมมาสัมพุทธัสสะวิติงสัมมาปุริสลาคานานุภาเวนะอาศิตายานุภายนชนะนุภาเวนะอาทุตาราสตามังคลานุภาเวนะชาพันนารังสียานุภาเวนะ

พาลันุภาเวนะเกยยัทธรรมะนุภาเวนะจัตุราสีสีติสหัสสัธรรมขันธานุภาเวนะนาวะโลกุตะราธรรมานุภาเวนะอัตถังขิกรรมานุภาเวนะอัตถะสัมมาปันปัทิญาณุภาเวนะชาลภิญญาณุภาเวนะจัตุสัจจะ ยานานุภาเวนะทัสสลาภะลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตากาลุณามุทิตาอุเบคานุภาเวนะสัพพะปาริฏตานุภาเวนะรัตนาตายะสารานาณุภาเวนะตุยหังสัพพารุคโสุขุปทาวะทุกขะโทมะนุส นัสุปายานัสุปายาสาวินาสันตุสัพพอัญทารยาปิวินาสันตุสัพพสังกปปาตุยหังสามีฉันตุทีคายุตาตุยหังหนตุสัพปะวัชชีวะจีเวนะสัมงคิโกหูตุสัพพธาอากาสปพะ ตาวะนาภูมิคังมาคังคามหสมุทธาอารักขาเทวตาสัาตุมเหอนุรกขันตุ ภาวตุสาพะมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะสัาโาสธทีพระวันตุเมภาวะตุสาพะมังคารังรักขันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะสัตตาสุทีพระวันตุเตภาวะตุสา มะมังขารังรักขันตุสาพเทวตาสาพธรรมะสังขานุภาเวนัสธาโสทิภะวนตุเต นัคขตายาขัคพูตานังป่าปภาวนาหันตววนาวารนาปาริตาสานุภาเวนหันตวาเตสังอุปทเวนัตายาขัพูตานังปาป่คาหานวารณปริตาสานุภาเวนหันตวาเต สร้างอุป,ปัฏฐเวสิบหกพัตเทกการัตคาถาอตีตังนานวาคะเมยานาปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัต ถ้าตีตัำประหีนันตังอปะตันจานาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตะทตาทาวิปัสติอาสังหิรังอสังบุปังตังวิธามนุภาพรหิเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่นคอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนื่องให้ปรุๆๆงเทิออาชีวกิจจมาตับปังกชัญญามารานางังสุเว คพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหินนสังครันเตนะมหา,าเสนนามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งลหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามตันทิตัง ตังเวพาเทกระรัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประกาศลาชดีแล1ดอาภินนะหาปัจเจเวนะิขาณปาทั เชาราธรรมมัมมะหีเช่าดังอนัตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิมัมมะหีพยาธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะนณะธรรมมัมมะหิมารณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมนาเปหินานาาโววินาาโวเราจะเล่าว้นป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้รัดภาคจากของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมะสักกรรมหิกรรมทายาทกรรมะโยนิกรรมะบันทุกรรมะปฏิสารณา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกลิสามีการลยานังวาปาปะกังวาตัทาสทายาทาภวิสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทาย,ยาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอามิหีอาพินห้างปัจเจวคิตาพังเราทั้งหลายควรจะควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน